พลเอกชาติชายนายกผู้อาภัพภายหลังการรัฐประหารปี สองห้าสามสี่ พลเอกชาติชายอดีตนายกกับคณะรัฐมนตรีถูกยื่นยึดทรัพย์ตามคำสั่งของคณะรัฐประหารรสช.เป็นมูลค่ารวมสูงถึงราว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท โดยในช่วงนั้นพลเอกชาติชายได้เดินทางลี้ภัยไปพำนักอยู่ที่ประเทศอังกฤษระยะหนึ่ง ก่อนจะเดินทางกลับมาประเทศไทยและก่อตั้งพรรคชาติพัฒนา โดยในการเลือกตั้งวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกชาติชายได้เป็นสสนครราชสีมา ถือเป็นการเริ่มต้นบทบาททางการเมืองใหม่อีกครั้ง โดยที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลฎีกาได้สั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยยึดทรัพย์พลเอกชาติชาย ต่อมาในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังพลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากตำแหน่งนายก พรรคร่วมรัฐบาลเดิมได้ตกลงหนุนพลเอกชาติชายให้ขึ้นเป็นนายก แต่ที่สุดได้เกิดกรณีสสงูเห่าจากพรรคประชากรไทยเปลี่ยนข้างมาหนุนนายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์จนพลเอกชาติชายแพ้เสียงโหวตในสภา